สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมกับ PETCHER เช่นเคยกับเกมที่มีชื่อว่า Little Nightmare นะครับ ฝันร้ายเล็กๆ ของใครสักคน ก็หลังจากที่ผม ไม่ได้ลงคลิปของตัวเองมานานนะฮะลงคลิปแต่ของแสงเพชรนะครับ ก็ขออนุญาตมาเล่นเกมฟรีที่เขาแจกฟรีเมื่อวันก่อนก่อนนะครับ อาจจะไม่ได้เล่นจบใน part เดียว แต่ก็จะพยายามเล่นให้ดีที่สุด เพราะว่ามันก็เป็นเกมคล้ายๆลิโบนะ เอาล่ะ โหลดเกม อันนี้ผมลองเข้าเกมดูนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ1 วินาที อ้าว Choice save ไม่เดี๋ยวผมจะการnew game โอเค เนื้อเรื่องผมไม่เคยรู้ครับ แล้วก็ไม่เคยดูเกมนี้เลย เอาเป็นว่าเป็นการเรียกได้ว่า first impression เลยจริงๆ โอ้ แต่เสียงมันน่ากลัวจัดเลยนะเนี่ย ใครอ่ะ เป็นผู้หญิง ใส่ชุดกิโมโนด้วย อ้าว ฝันร้ายเหรอหรือไง โอ้บังคับได้แล้วครับน้องเหลืองๆของเราโอเค เอ๊ ทำไมความรู้สึกเหมือนมัน เล่นจอยได้วะ โอ้โหดูเสียงแม่งโคตรน่ากลัวเลย อุ๊ยอะไรเนี่ย มันเหมือนแบบ โอ้ยมืดจัง โคมไฟว่ะ อ๋อจุดไฟได้โอเค แล้วก็เปิดตรงนี้เหรอ เดี๋ยวนะ มันมีอะไรบ้างวะ นี่เปิดฉากมาก็งงละ อันนี้เหมือน น่าจะไปข้างหน้าแหละแต่มันไปยังไงอะ F เหรอ ไม่น่าใช่ E อ๋อ กดเมาส์ กดจะสอนปะโถเอ้ย เปิดไฟซะหน่อย ผมไม่ได้คิดเองใช่ไหมว่ามันดังหูฟังดังข้างเดียวหรือว่าเป็นเพราะซาวด์แท็กที่มันอยู่ข้างหลัง โอ้โหน่ากลัวชิบหายเลย โอ้ยแค่เข้ามาเกม <laughs> อะไรวะเข้าเกมมาเล่นก็รู้สึกแบบว่า อ๋อ เราตัวเล็กจังเลยอ่ะ อึบอึบ เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ อุ้มทำไม อุ้มไปทำไมเหรอ อุ้มไปทำไมเหรอ คืออะไร มันจะเป็นเกมแนวแบบว่าให้เราคิดเองว่าตัวละครมันเป็นยังไง นะ แต่ ผมคิดว่า ไม่ได้ ถังน้ำ เสียงอะไรวะใครร้องใครกรีดร้องอะไร อ๋อ พังได้ ข้างในไม่มีอะไรฮะ โอ้เป็นแบบ artifact ปะ อึบ อึบ ต้องกดเมาส์ด้วยเนี่ย โอ้ เช็ดชู่อ่ะ เฮ้ยมีคนแขวนคอตาย ใครนี่ โอ้ เราต้องหาอะไรมา เปิดประตูโอ้เสียงลากน่ากลัวชิบหายเลย หมุนติ้วติ้วเสียบ อะไรวะเนี่ย ตึบตึบตึบ มันกับดักหรือเปล่าเนี่ย น่าจะไปข้างบนนะ ใช่ปะ ไม่น่าใช่แล้วมือใครเนี่ย จุดไฟซะหน่อย นี่ไงกล่อง ไม่ได้แฮะ มันต้องเอากล่องไปทำอะไรสักอย่างแน่ๆเลย ไม่ใช่ อึ๊บ ไปยังไงวะเนี่ย อึ๊บ เอ หรือว่ามันต้องมีอะไรอยู่ข้างหลังให้เราเก้าอี้ใช่ปะ มันต้องลากมาไกลขนาดนั้นเลยเหรอวะ ไม่ได้แฮะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรให้เราเก็บ แสดงว่ามันน่าจะมีอะไรให้อะไรวะเนี่ย ตรงนี้เหรอ อ๋อ มันเปิดได้แฮะ เมื่อกี้มีตัว เล็กมุดเข้าไปตรงนี้ แล้วแสดงว่าตรงนี้ก็ ไม่มีอะไร ฮึบ อ๋อ รองเท้าแช่ในตู้เย็นก็มาวะ น้องหมวกของเรา ฮึบ ตัวอะไรวะ อะ ไม่น่าเลย มันเป็นตัวอันตรายนะพวกเนี้ยพวกหนอน ไฮด้า มันน่าจะกลัวไฟนะผมว่า ไม่ลงมาดิ โอ้ไม่หลายตัวจังว่า นั่นจะขดักขดง นี้ขึ้นตรงนี้ปุ๊บ เปิดประตูเอ้ยอะไรนะ่ะ จุดไฟ จุดเซฟเหรอ ฮึบ รอตาย เอ้ยโดนขัง หรือว่ามันขึ้นตรงนี้ได้เลยวะ อ๋อใช่ด้วย ขึ้นไงวะ อ๋อดึงออกได้อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง เปิดไฟด้วยกลัวความมืด อะไรวะเนี่ย อุ้ยน้องเฮ้ย เฮ้ย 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 เนี่ยมันไม่กลัวไฟเหรอ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ แสดงว่ามันห้ามลงไปเลย อ๋อลงมันลงมาแล้วปะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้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 เยอะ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 เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอ๋อ รอด พระเจ้าตัวอะไรวะเนี่ย อุ้ยสยอง ข้างบนมีของ โอ้เสียงกรีดร้องมันอะไร เฮ้ย เกมผีชัดๆ ปึ๊บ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  น่าจะข้างบนนะครับ จุดนี้ ปึ๊บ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  เอาละ นี่ก็ ทางมันตันนะ กระโดด เอ้ยเฮ้ยเกือบ ใครกรีดวะ โอ้มืดชิบหายเลยวะ อ๋อนี่มืดมาก ทางนี้โอ้ไปได้โอเค เปิดประตูเหรอหรือไง ยังไงวะ กดแล้วก็อ๋อวิ่งเลย โอเคโดดข้ามไป กึบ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  go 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 อุ้ย เรียบร้อย อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง เรากดวิ่งได้นะครับ ตรงนี้จะไปได้นะผมว่าดูตรงนี้ ทางไปต่อเหรอแป๊บนึง ผมว่าน่าจะเป็นทางไปต่อนะแต่ผมจะเอามาตรงนี้ก่อนแล้วกันผมเห็นประตู ตรงนี้เปิดได้ชัวร์ อุ้ย อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ ไอพวกนี้คือใครคือน้องหนูอะ หมดละหมดละ ไม่มีอะไรมาก ข้างบนมีอะไรปะ ไม่มีเลยป่ะ อ๋อจรวด เอาไปด้วย เอาไว้เป็นสักขีพยาน เราจะได้ปลาเล่น พิว อุ้ยน้ำดำๆอีกแล้ว โอ้ อะไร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  เสียงอะไรวะ คืออะไรวะ เราไม่เห็นน่ะเราไม่ได้ออกมาพอดีอ่ะ ขึ้นไปสิ ใครมันผูก อันนี้หนีออกมาวะ ผ้าขาวเนี่ย น่าจะเป็นการลักลอบออกมาจาก ที่ไหนสักที่หนึ่งนะ โอเค อุ๊ยห้องน้ำมันต้องมีใครสักคนหนึ่งแน่ๆเลย ที่แบบหนีออกมาแบบเราเปล่า จุดยังไง จุดไฟยามค่ำคืน ข้างหน้าไม่มีอะไร อ้อมได้ไหม <laughs> ไม่ได้ ทำไมมันดูวังเวงยังวะ เป็นคนมีมารยาทปิดประตูให้ด้วย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย มันต้องลากได้แน่ผมว่าชัวร์ นั่นไง ว่าละ ผมเห็นสวิตช์ไฟนี่คือเอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้อะ เอาละก่อนเลย ไฟดับเฮีย คืออะไรอะ อะไรวะ คืออะไรอะ เราต้องเจออ๋อ เก็ตละ มันต้องปิดไฟก่อนเราจะได้วิ่งหนีทันนะฮะ ชนแม่ง อันนี้มันมีอะไรให้เราเก็บวะ เผื่อมี อ๋อทางกลับไปนะครับเพราะว่ากรงเหล็กมันมีกระแสไฟนะครับ เราก็ต้องลงทางนี้โอเค เข้าใจละ มันมีเวลาของมันนะครับ เอาไม่ขึ้นอีก ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว วิ่งไปวิ่งไป ให้ไวเลยให้ไวให้ไวเตะบอลทำไมเนี่ย อึบฮึบฮึบโอเค เรียบร้อย มีประตู3บาน4บาน5บาน ตรงนี้มีของเล่นเด็กด้วย6บาน7บาน เข้าได้สักประตูไหมเนี่ย คงจะไม่ได้นะโอเคประตูนี้เข้าได้ ผมเจอเด็ก ชิบหายแล้ว แย่แล้ว โอเคไปได้ ผมรู้แค่ว่าห้ามโดนแสง เดี๋ยวมันเห็น ไปได้ ติดอะไรเนี่ยไปดิเฮ้ย อ๋อ เอาโดนแสงไม่ได้เหรอ เอาละรีบวิ่งเลยจังหวะนี้ ปึ๊บ อันนั้นอะไรอ่ะ เราต้องช่วยไหมเนี่ย เอ๊ แล้วจะไปยังไงอ่ะ อึ๊บ อึ๊บ ทางนั้นคือทางไปต่อผมว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆเลยที่เรายัง ลืมเอาไปลืมเอามา มันต้องมีแน่ๆ หรือมันเอาเด็กวะ ไม่ได้ไม่ใช่ เอาไงดีวะ อ๋อหรือว่าปีนขึ้นวะ เป็นไปได้นะ ไม่ใช่ ถูกต้องปีนขึ้นนะ แต่ก่อนจะไปฮะผมเห็นของ จุดไฟ ปุ๊บลงมา อันนี้คืออะไรน้องมีอะไรเหรอทำไมน้องหนีผม สวัสดีฮะ สวัสดีครับ มีอะไรเหรอ คืออะไร มันไม่มีอะไรเลยดีกว่าหรือมีวะ จะเป็นรูป บ้านสองไม่ใช่บ้านสิ น้องหนูสองคน เอามาจุดตะเกียงไม่ได้เหรอจุดได้โอเค เอาให้ความสว่างให้น้องนะฮะ ไม่ได้ฮะไม่มีอะไรเลยนี่หว่า เฮ้ยอะไรน้องเป็นอะไร จึ๊บ นี่แน่ โยนไป ไม่มีอะไรแล้ว อึ๊บ มันนั้นเป็นรูปภาพเฉยๆนะครับไม่มีอะไรมากมาย อุ๊ย จะบอกนะว่ามี fall damage โอ้เสียงดังใช้ได้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ตกตาย ครั้งแรกนะตายหนึ่งแล้วตายสองเดสามเด มัน คิดว่ามันเป็นกำแพงอ่ะมันไม่มีนี่หว่า ห้องพวกนี้เป็นห้องอะไรนักหนาวะเนี่ยมีเยอะแยะมากมาย เยอะจริง เฮ้ยผมเจอของ นี่แน่ รูปลูกตา ขึ้นไปได้ ยังไงต่อ ลูกกระตา ลูกกระตา หรือว่า เอ๊ะไม่ใช่ เอ๋ ลูกกระตานะ มันไปทางไหนวะ อันนี้น่าจะไม่ใช่ในสิ่งที่เราต้องมานะ หรือเปล่าผมคิดไปเองเปล่าวะ มันเป็นลูกกระตา แล้วฝั่งนี้มีอะไรบ้างอะ ทางนี้คือทางไปต่อเหรอ ลูกกระตาเอ้ยไปดิ โอ้ เฮ้ย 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 ใคร แขนยาวเชียว ชิบหายแล้ว อุ๊ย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  ไปแล้วไม่อยู่แล้ว กึบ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  อยู่ไหนเนี่ยผมอยู่ไหนเนี่ย เอามองไม่เห็น โอเครอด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  ไปแล้วไม่อยู่แล้ว เฮ้ย ทำไมมันมืดอย่างนี้ ผลักได้ปะวะ อ๋อทางขึ้นมันจะปีนตรงกรงนะฮะ โอเค ใครวะหน้า พ่อหนุ่มแขนยาว ขาสั้น เฮ้ย ของจริง มองไม่เห็นอีกแล้ว มืดจริง เดี๋ยวผมหาจุด save ก่อนครับเพราะว่าดึกแล้วผมมาแค่นี้ก็พอละ มา save ดูก่อนว่ามันเป็นยังไง เฮ้ยหนู เฮ้ย โอ้ยหิวข้าว เฮ้ย ไอ้น้องหิวข้าวครับ อุ้ยโรงอาหาร ไม่ไหวแล้วหิวข้าว หิวจัดเลย ไม่ไหวแน่ๆฮะน่าจะหิวข้าวตายก่อนนะฮะก่อนที่จะได้รู้ว่าที่นี่คืออะไรเฮ้ยอะไรเนี่ย หิวข้าวขอข้าวกินหน่อยเอ้ย เออ เอ้ยเฮ้ยอร่อยขนมปัง มัม งับงับ เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อย่าหาไปนะครับพี่ เรียบร้อย ขอบคุณนะ พี่สาวปะ ทำไมพี่เขาอยู่คนเดียววะดูเหมือนนั่งเศร้าเหงา โดดดิ อึ๊บ มีคนมีเชือกผูกคอตายด้วย ตรงนี้เหรอ มันน่าจะไม่มีอะไรนะตรงนี้ ฝักบัว ลงอาบน้ำ วิ่งเลย กลัวไปหมด ไม่น่ามีอะไรหรอกมั้งตรงนี้ อ๋อมีไฟว่ะ เฮ้ยน่าจะไปทางนั้นได้นะ ผมคิดว่าโอเค เพราะว่าทางตรงประตูมันเป็นไฟฟ้านะครับก็เลยเห็นลูกกรง ก็เลยคิดว่าน่าจะปีนได้ ก็ปีนได้จริงๆด้วยแหละ เฮ้ย เฮ้ย โห น้องเป็นสไปเดอร์แมน ขึ้นข้างบนนะฮะ เฮ้ย จุด save แล้วว่ะ โอเค สำหรับ live stream นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ใน EP หน้าวันไหนก็ได้แล้วแต่หรือว่าจะมาแบบเป็นคลิปนะครับ ไม่รู้เหมือนกัน แต่คือ เสียงแม่งดังมากเลยนะ โอเคสำหรับวันนี้ bye ครับผม